ค่ะในเรื่องของสวัสดิการแรงงานนั้นก็เป็นส่วนที่สำคัญนะคะโดยเฉพาะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานแล้วอยู่ด้วยนะคะต้องมีการขับเคลื่อนเป็นกรณีพิเศษล่าสุดนี้ค่ะสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการกำกับส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.จะสัมมนาเพื่อให้ความรู้และคุ้มครองแรงงานในทุกระดับชั้นให้มีสิทธิเท่าเทียมกัน ที่ศาลาสมาคมชาวประมงอำเภอหัวหินนายทวีสินพัฒนาภิรัตน์สมาชิกสภาเทศบาลเมืองหัวหินนายมาโนชฮึกหารสมาชิกสภาเทศบาลเมืองหัวหินนายประเสริฐแตกช่อนายกสมาคมประมงหัวหินพร้อมด้วยสมาชิกกว่า50คนเข้าร่วมสัมมนาโดยสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และสำนักงานคณะกรรมการกำกับส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.จัดสัมมนาเพื่อให้ความรู้และความคุ้มครองแรงงานในทุกระดับชั้นให้มีสิทธิเท่าเทียมกันและส่งเสริมพัฒนากำกับดูแลความปลอดภัยด้านชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานให้เป็นไปตามมาตรฐานแรงงานโดยเน้นย้ำไปในเรื่องของการทำประกันสังคมชนิดประกันตนเองเนื่องจากอาชีพของผู้เข้าร่วมประชุมส่วนใหญ่เป็นผู้ใช้แรงงานที่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นบริษัท โดยมีเงื่อนไขคือต้องยื่นหลักฐานให้กับสำนักงานประกันสังคมและชำระเงินเป็นรายได้โดยจะคุ้มครองตั้งแต่เดือนแรกที่ได้รับการยื่นเรื่องพร้อมกันนี้คปภ.ยังได้ให้ความรู้โดยเน้นย้ำสำหรับผู้ที่มีรถเป็นของตนเองตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถพุทธศักราช 2535 คือการให้ความคุ้มครองและช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากรถให้ได้รับการชดเชยค่าเสียหายอย่างทันท่วงที อีกทั้งยังเป็นหลักประกันให้กับโรงพยาบาลหรือสถานพยาบาลว่าจะได้รับค่ารักษาพยาบาลในการรักษาผู้ประสบภัยจากรถและส่งเสริมสนับสนุนให้ธุรกิจประกันภัยมีส่วนร่วมในการแบ่งเบาภาระของรัฐด้านสวัสดิการสงเคราะห์โดยผู้ที่มีหน้าที่ต้องทำประกันภัยคือต้องเป็นเจ้าของรถซึ่งในปัจจุบันถ้าเจ้าของรถไม่ทำประกันภัยตามพรบนี้ต้องระวังโทษไม่เกิน 10,000 บาท
ค่าฝุ่นไม่ควรจะต่ำกว่า164 บาท ทำงานวันละ8